Get your coffins ready.
หายไป
We dwarves are natural sprinters. All right, laddie. More shooting, less running. Quickly. We dwarves are natural sprinters.
Hey, princess, go to another castle!
Well, better hit off. Quickly.
ศัตรูหายไป
Getting into cover. Getting into cover. Quickly. I'll put a bullet in their gut. We must lap the troll.
บ้า นี่งานนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
Yes, laddie. To war!
เฮ้อ
Kill.
เริ่มมีกลิ่นแล้ว
Better hit off you.
นะ
All right, laddie. I'll put a bullet in their gob. We dwarves are natural sprinters. Getting into cover. To war! We dwarves are
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
natural sprinters.
แหมมันจังหอมฉุย
Shooting, less running. Getting into cover. I'll put a bullet in their gut.
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้อง
All right, laddie.
นี่เอ็งบ้าหรือ เปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
We dwarves are natural sprinters.
แบบเนี้ยนี่บ้าหรือเปล่าให้มิดเลยฮะ
Getting into cover. All right, laddie. Natural sprinters. Quickly.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Getting into cover. All right, laddie. To war! I'll strike them down.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Quickly. Quickly. More shooting, less running.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก
Getting into cover.
ตบกูยังลูก
More shooting, less running. Getting into cover.
Away from this one.
Serial killer.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Quickly. We dwarves are natural sprinters. Get into cover.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
More shooting, less running.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Getting into cover. More shooting. Final round.
Ultimate warrior.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
Natural. More shooting, less running. Quickly. Get your up and ready.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
You're not getting away from this one. Quickly.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> เด็กๆไปน้อง
Illusion. All right, laddie.
Legendary.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> ตบกูยังลูก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
We dwarves are All right, laddie. I got you.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
All right, laddie. Quickly. We dwarves are natural sprinters.
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะโอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
Quickly.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
We dwarves are natural sprinters. Get your
ไม่ขนามือพี่เลยไม่ขนามือพี่เลยทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อย ตบกูยังลูก
My cake is not a lie.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
Get the devil. You better this part. Get your up and ready.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
โอ้ไม่รู้จัก
ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ตบกูยังลูก
Bullet in their gut.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
More shooting, less running.
Quickly.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
Natural splinters. Wait. Quickly. Wait. All right, laddie. Fortunes and left running.
War never changes. It's super effective.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
To war! Quickly.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
All right, laddie.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Natural splinters. All right, laddie. I'll put a bullet in their gut.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Now
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอโอ้ไม่รู้จัก ตบกู ยังลูก
It's super effective.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เด็กๆไปน้อง
Better hit hard. Get into cover.
แม่มันจะหอมฉุย นี่บ้าหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จัก
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงโบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Get into cover. We go sir. Natural splinters. Get into cover. You shoot to kill.
พี่บอกตรงๆ นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก All right, laddie.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วกูจะแทงให้มิดเลยเด็กๆไปน้อง
โอ้ไม่รู้จัก
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาพี่บอกแล้วไงว่าของดีขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
ตบกูยังลูก นี่
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ